เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทั้งนักมายากล
เอาสิเอาเออเอา
พยาบาลสุดเข้ม
คอยเตือนย่าตลอดค่ะว่าต้องกินยาให้เป็นเวลา
โอเค
และแม่ค้าลูกชิ้นปิ้ง
โอ้โห
ทั้งหมดนี้เพื่อปู่กับย่าสุดที่รัก เก่งเล็กใจใหญ่คนต่อไป คือสาวน้อยนักมายากลจากราชบุรีที่พกโชว์มาเต็มกระเป๋า เห็นตัวแค่นี้แต่ออกงานมาแล้วมากมาย เพราะเป็นสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากคุณพ่อมาตั้งแต่สามขวบเลยล่ะครับ
อุ้ยมากับนกด้วย
อะไรอ่ะ
รูปนก
รูปนก เฮ้ย
ค่ะชื่อเด็กหญิงเอมิกาชาลานภาพรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องยูกิค่ะอายุสิบเอ็ดปีค่ะมาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถามหน่อยสิ แล้วนกในรูปหายไปไหนอ่ะ
หายออกมาอยู่ข้างนอกค่ะ
ไม่ยอมบอกด้วยอ่ะ
เก่งมากเลยลูกวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ
ค่ะ
มากับใครบ้าง
มากับคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณพ่อค่ะ
คุณปู่คุณย่าคุณพ่อสวัสดีครับ คุณพ่อเหรอ พ่อเท่เลยอ่ะ
พ่อเท่จังเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยออกมาเนี่ยอันนั้นก็คือเรียกว่าเป็นมายากลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราฝึกมานานหรือยังลูก
ก็ตั้งแต่เด็กๆจากคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อนามใดครับ
คุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อโน้ตครับผมหรือว่าชื่อโน้ตมายาชวนชื่นครับเคยเล่นตลกอยู่กับคณะชวนชื่นครับพอชวนชื่นไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้รวมตัวกันแล้วผมก็มาเล่นมายากลครับ
แล้วทำไมถึงมาฝึกให้ลูกสาวต่อล่ะคะ
ก็อยากให้ลูกได้สืบทอดครับเผื่อว่าอนาคตถ้าเขาไม่รักเรียนอย่างน้อยก็ยังมีความสามารถติดตัวไปหากินได้ครับผม
นี่แหละคนที่ผลักดันลูกนะครับแล้วก็ดูแววว่าเด็กจะไปทางไหนได้
นะอ่ารู้แล้วคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้พ่อน่าจะเป็นปู่
ครับ
ปู่ก็เล่นมายากลไหมคะ
ไม่ได้เล่นฮะ
อ้าว
เล่นไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
แล้วคุณปู่คุณย่าทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อผมเปิดซ่อมรถครับ
แล้วคุณย่าล่ะคะ
ขายลูกชิ้นจ้ะ
คุณย่าก็ขายลูกชิ้น
ขายอยู่ที่ไหนจ๊ะย่า
ในซอยวัดหลวงปู่โต๊ะเลยครับซอยเพชรเกษมสิบห้าครับวัดประดู่ในทรงธรรมเป็นตลาดนัดในวัดครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราพูดอะเราพูดว่าอยู่
ราชบุรี
อ่ะแต่ว่ามาขายของที่กรุงเทพ
ขายเฉพาะวันเสาร์วันเดียวอยู่บ้านก็เหงา
คือแต่ก่อนบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านเช่าพอหมดสัญญาเนี่ยพ่อเขาซื้อที่ดินไว้ที่ราชบุรีตั้งแต่ผมยังเด็กๆนะครับทีนี้พอเขาจะไล่ที่เราเนี่ยพวกเราก็เลยมีความเห็นว่างั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านเล็กๆให้พ่ออยู่ก่อนละกันแต่ทีนี้พอได้ไปอยู่เสร็จเหงาครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาปกติเขาจะขายของอยู่ที่ตลาดนัดก็จะเจอเพื่อนฝูง
เพื่อนเยอะ
ก็เลยมีความคิดเห็นกันว่าในเมื่อถ้าแม่ซึมอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเพราะผู้สูงอายุเนี่ยคือเขาต้องต้องพบปะ
ต้องคุย
พูดคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อก็จะเป็นคนพา
แม่
แม่ไปขายทุกวันเสาร์ แล้วคุณพ่อก็จะขับรถไปให้ครับพอขายเสร็จก็เก็บร้านสองทุ่มก็กลับมาที่ราชบุรี
ค่ะ
นี่แหละครับคือความน่ารักของครอบครัวโดยเฉพาะคุณปู่ที่ลงทุนขับรถมาส่งคุณย่าถึงกรุงเทพทุกวันเสาร์เพื่อให้ภรรยาสุดที่รักได้คลายความเหงาที่ต้องอยู่ไกลจากเพื่อน แต่ก็เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เพราะจู่ๆคุณย่าก็ต้องมาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง และเข้าสู่กระบวนการรักษาครับ
ผมแม่ร่วงก็คือแกเริ่มถอดใจ คือพวกเราไม่อยากให้แม่ถอย ไม่อยากให้แม่แบบว่าไม่ไม่สู้ ก็เลยโอเคแม่แม่ต้องสู้ ถ้าแม่สู้เนี่ยเดี๋ยวจะพาแม่ไปขายของนะแม่จะได้ไปเจอเพื่อนๆแม่เขาก็พยายามกินครับก็อยากไปเจอเพื่อนแม่เขาก็อยากหายเพราะเขาคิดว่าเพื่อนเขาเนี่ยเคยเป็นมะเร็งเหมือนกันแล้วรักษาหายเพื่อนเขาหายได้แม่เขาก็ต้องหายได้ก็เลยให้กำลังใจ
ก็เลยดีขึ้น
ใช่ครับ
แม่ดีขึ้นไหมตอนนี้ ดีขึ้น
เป็นมะเร็งที่เต้านม
เหรอกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะคนรอบข้างก็มีส่วนด้วยครอบครัวนี้น่ารักมากเลย
ใช่สิ่งที่เราดูแลคุณย่าได้ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
คอยเตือนย่าตลอดค่ะว่าเออถ้าย่าเป็นไรหนูต้องต้องบอกหนูนะแล้วก็ต้องกินยาให้ครบเวลานะย่าเขาเป็นคนที่ดื้อมากต้องคอยบังคับตลอด
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณคือคำนี้ย่าต้องพูดก่อนว่าเราอะดื้อมากตอนนี้นะตัวเท่านี้นะบอกย่าดื้อมากแล้วอะ ย่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างลูก
ก็เมื่อก่อนเป็นโรคมะเร็งค่ะแล้วก็ผ่าตัดออกไปแล้วให้คีโมครบแล้วค่ะแล้วก็พอผ่านมาคุณย่าหนูอ่ะเขาดูซึมมากเลยมือสั่นๆปวดหัวเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอลุกขึ้นมาปุ๊บย่าอาเจียนออกมา
อืม
ลูกสาวโทรมาผมก็เลยรู้สึกเอ๊ะกลางวันถ้าอย่างนี้อากาศร้อนมากแล้วแม่อาเจียนเนี่ยเริ่มผิดปกตินะเออลูกช่วยบอกบอกปู่ว่าให้ปู่พาย่าไปอนามัยไปวัดความดันได้ไหมย่าไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเพราะคิดว่าเขาว่าไม่เป็นอะไรสักพักเริ่มอ้วกมากขึ้นมากขึ้น จนลูกสาวตื้อเลยครับดึงมือย่าเลยไปเดี๋ยวนี้ย่าต้องไปเดี๋ยวนี้จนต้องยอมไปครับพอไปวัดความดันที่อนามัยเสร็จเท่านั้นอนามัยทำเรื่องส่งไปโรงพยาบาล ด่วนเลยดียังโชคดีมากครับก็คือ คุณแม่เส้นเลือดในสมองตีบ
โอ้
สามารถให้ยาสลายลิ่มเลือดได้ภายในสี่ชั่วโมงถ้ามาช้าหลังจากสี่ชั่วโมงก็คือคุณแม่ป่านนี้ได้นอนบนเตียงนะฮะ
หนูดึงเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณย่ายังอาการต้องดูแลมากเป็นพิเศษไหมหรือว่ามันก็โอเคแล้วลูก
ใช่ค่ะต้องดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะก็คือต้องกินยาให้เป็นเวลาแล้วก็ห้ามกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง
อ่าไขมันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สำคัญมากแล้วตอนนี้ยังขายลูกชิ้นอยู่
ยังขายอยู่ค่ะ
ยังอยากให้ไปอยู่ไหมลูก
ก็แล้วแต่คุณย่าเลยค่ะแต่ว่าถ้าครั้งไหนที่ย่าไม่ไหวจริงๆก็คือต้องบอกเลยว่าห้ามไปเด็ดขาดอะไรเงี้ย
โอ้
คุณย่าครับ ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับหลานคนนี้
โอเค
โอเคค่ะ
สั้นเลย
ก็น่ารักอ่ะยูกิเป้าหมายจริงๆที่มาวันนี้ยูกิอยากได้อะไรเพื่อใครลูก
ก็คืออยากได้เป็นเครื่องวัดความดันเครื่องวัดเบาหวานให้คุณย่าค่ะเพราะว่าบางทีเขาเป็นอะไรขึ้นมาก็คือหนูไม่รู้สาเหตุอะค่ะเผื่อบางทีเออเขาเป็นโรคนี้โรคนี้หนูจะได้แบบว่าส่งไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้บอกคุณหมอถูกว่าเขาเป็นอะไรยังไง
หนูต้องเป็นหมอลูกหนูต้องเป็นหมอ
เป็นเด็กที่รอบคอบมากเด็กน้อยหนูพกเอาความดีความกตัญญูมาแล้วก็มาแสดงให้เราได้เห็นแล้วว่าหนูมาเพื่อคนที่หนูรักจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางรายการของเรามีของขวัญที่จะมอบให้กับลูก
และนี่นะคะก็คือเครื่องการันตีนะคะว่าน้องยูกิของเราเป็นเก่งเล็กใจใหญ่
เก่งเล็กใจใหญ่
น้องยูกิครับ
ค่ะ
วันนี้เอาความเก่งอะไรมาโชว์ในรายการครับ
โชว์มายากลและเสียบลูกชิ้นค่ะ
มายากล
เสียบลูกชิ้นด้วย
ใช่ค่ะ
เสียบลูกชิ้นด้วย
สองอย่างเลย
แยกกันเขาคงไม่ได้เล่นมายากลเสียบลูกชิ้นหรอก
อ๋อเออเออนั่นแหละพ่อ
เอามายากลก่อนแล้วกันนะลูกนะวันนี้มายากลที่หนูจะโชว์มีอะไรพิเศษไหม
ค่ะ
คุณพ่อก็เป็นนักมายากลครับ
เออ
ให้เขาโชว์ร่วมกันไปเลย
ได้ไหมพ่อ
ได้ไหมครับคุณพ่อ
ยินดีจัดให้ครับผม
เราไปชมบททดสอบและโชว์มายากลของน้องยูกิกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม สิงหอคง
โอ้
โอ้ย
โอ้
อ่า ไอรอนแมนซะแล้ว <laughs> จะบินแล้ว
ชมลีลาระดับตัวพ่อไปแล้ว ก็ถึงคราวนางเอกของงานอย่างน้องยูกิแล้วล่ะครับ
โอ้ โอ้เต็มมาเลย ว้าเก่งอ่ะ
บอกเลยว่าตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะผมเป็นคนที่ชอบจับผิดมายากลมาก
พี่ชอบชอบมากเหมือนกัน
พี่แซค
ได้เลยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
วันนี้ครับผมนำมายากลแบบพิเศษพิเศษมาเล่นให้พี่แซคดูเลย
ครับ
กระบอกที่พี่แซคถืออยู่นะครับเป็นแก้วสแตนเลสอย่างหนาอย่างดีนะครับอันนี้คือผ้าสีชมพูให้พี่แซคดูผ้ามีอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้คือผ้าวิเศษ
ไม่มีครับผมผ้าเปล่าๆครับ
ถามว่าวิเศษยังไงครับสิบปีไม่เคยซัก
นี่
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเสกผ้าผืนนี้นะครับให้มันหายไปอยู่ในแก้วนะครับโดยแก้วอันนี้ปิดฝาไว้อยู่อย่างแนบแน่นพี่แซคดูผ้าผืนนี้ดีๆนะครับผมจะเสกผ้าให้มันหายไปอยู่ในแก้วอันนี้ ครับช้า
ไปแล้ว
แซคเปิดดูเลยครับ หมุนดูเลยครับช้าๆครับ ผ้าสีชมพูหายเข้าไปอยู่ในนี้
เล่นเอาพี่แซคเหงื่อตกเลยนะครับคุณพ่อ
เป็นโชว์แรกเลยฮะที่ได้แบบว่ามีโอกาสได้มานั่งดูใกล้ๆโชว์เปลี่ยนหน้าโชว์เนี้ยฮะผมจับตามองเลยไม่กระพริบเลยฮะ จับไม่ได้
ก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะ
ใช่ฮะเทคนิคดีมากแต่ว่านี่แค่บททดสอบแรกเท่านั้นครับ
ครับ
เราไปดูบททดสอบที่สองกันครับเราจะใช้อาชีพของคุณย่าฮะในการเสียบลูกสิ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าบททดสอบจะเป็นยังไงฮะ
ครับ
บททดสอบนี้ง่ายๆไม่ซับซ้อนเราจะมีไส้กรอกไม้เสียบและลูกโป่งไซส์ยักษ์ที่กำลังจะถูกเป่าลมเข้าไปโดยน้องยูกิจะต้องเสียบไส้กรอกจำนวน สิบสอง ไม้ให้เร็วที่สุดก่อนที่เจ้าลูกโป่งยักษ์นี้จะแตกจึงจะถือว่าผ่านบททดสอบครับ
ปกติแล้วอะช่วยคุณย่าไหมลูก
ช่วยค่ะ
ช่วยแผนกอะไรลูกทำอะไร
ก็หลายอย่างค่ะมีเสียบลูกชิ้นค่ะทอนเงินเอาลูกชิ้นใส่ถุงทอดลูกชิ้นแล้วก็วางจัดลูกชิ้นอะไรเงี้ย
หนูก็ทำทุกอย่างเลยลูก พูดง่ายๆเลยพาย่าไปพบปะเพื่อนครับผมแต่หนูว่าเป็น
ขายชิ้นเป็นหน้าที่ของคุณหลานน่ารักจังคิดว่าทำได้ไหมยูกิ
ได้ค่ะ
นี่
น้องยูกิครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เมื่อได้สัญญาณเริ่มลูกโป่งก็ถูกเป่าลมเข้าทันทีแต่น้องยูกิก็เร็วใช่ย่อยเลยครับ
อุ้ยแต่โอ้มันใหญ่อะเนาะ
เร็วเร็วช้าลองนิ้ว
ฉันกลัวมันแตก
เร็วเร็วลูกเร็วเร็วว้า
อุ้ยใหญ่มาก
ดีมากลูกดีมาก ไปเรื่อยๆ
เผลอแป๊บเดียวก็เหลืออีกไม่กี่ไม้แต่ลูกโป่งเองก็ดูพองจนใกล้แตกเต็มทีน้องยูกิต้องเร่งมือแล้วครับ
โอ้ โอ้ กี่ไม้แล้วอะ
ใกล้แล้ว
อีกสามอีกสามโอ้ยสี่สี่
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เร็ว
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 เร็ว เร็วลูกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว
ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้โหด้วยโอ้โห
เฮ้ยหยุดสิเฮ้ยมันไม่หยุดกันแล้ว
พอแล้ว
ออกแล้ววิ่งเข้าไป
ดูว่าจะแตกแต่ก็ตกใจ
โอ้ พ่อคุณพ่อ
เอดูน้องดิ
นิ่งมาก
น้องบอกว่าถ้าลูกจะใหญ่ขนาดนี้เอามาสักร้อยไม้ก็ได้นะฮะ
ว้าว
มีเวลาเสียบเหลือเฟือเลย
เวลาเหลือเยอะเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวผมไปเช็คไส้คอก่อน
แซกไม่มือสั่นไม่มือสั่น
ตั้งแต่งูแล้วนะเนี่ย
ระแวง
ครบครบครบ
ครบไหม
ครบครับถือว่าผ่านครับ
ว้าว
แคล่วคล่องว่องไวแล้วก็มีสมาธิอย่างที่พี่พูดเอาไว้จริงๆเห็นไหมบอกให้เรารู้เลยว่าน้องเป็นคนที่ทำจริงมุ่งมั่นแล้วก็มีสมาธิมากๆเลยนะครับเขาถึงได้ทำได้ประสบความสำเร็จในวันนี้
ต้องชื่นชมคุณพ่อด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่อาจจะเล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวลูกนะพ่อเนาะแล้วพอเราผลักดันเขาไปจนถึงจุดที่เขาแบบเขาเขาเป็นได้อะแล้ววันนี้เขาภูมิใจในตัวเองมากเลยพี่ก็ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าด้วยนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยต้องชื่นชมครอบครัวครับ
อืม
บอกได้เลยว่าครอบครัวเป็นเกราะป้องกันที่ที่ดีมากๆเลยครับผม
ค่ะ
อย่าหยุดทำดีนะลูก
ค่ะ
เพราะว่าความดีจะทำให้หนูประสบความสำเร็จแค่นี้แหละครับสุดยอด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พวกเราครับได้ใจไปเลย
ค่ะ
หนูมาทำสำเร็จแล้วในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องการได้หนูก็ต้องได้ลูก
ครับคุณพ่อถ้าอยากได้ของรางวัล
ค่ะ
ต้องหลับตาครับ คุณปู่คุณย่าคุณพ่อด้วยครับหลับตาครับผม
ไว้ก่อน
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ นับหนึ่งสองสามดังๆแล้วลืมตาได้เลยครับผม
หนึ่งสองสาม สิ่งที่น้องยูกิต้องการจริงๆเขามาทำเพื่อคุณย่าจริงๆในวันนี้
ครับ
เชิญคุณปู่คุณย่าคุณพ่อทางนี้เลยค่ะ
เชิญคุณปู่คุณย่าครับ
วันนี้นะคะก็ได้สิ่งที่เรียกว่าเป็นของจำเป็นสำหรับที่บ้านได้ไปแล้วเนาะตามที่เราต้องการนะคะแต่ว่าทางรายการนะคะรู้สึกว่าเราอยากจะให้น้องเพิ่มเนาะเป็นทุนการศึกษาให้น้องด้วยนะคะให้น้องยูกิไปอีก
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะน้องยูกินะคะก็ได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไปทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท นอกจากนี้นะคะทางรายการยังมีน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยนะคะมอบให้กับน้องยูกิและก็ครอบครัวด้วยค่ะ
มาแล้วครับ
ค่ะ
เก่งเล็กใจใหญ่ สู้